ช่วงที่สอง
เรื่องนี้ไปดูการตัดต้นไม้กับผลที่ได้เกินคาด
สวัสดีครับ ผมนายพานุรักษ์ถึงแขวงทางหลวงสุโขทัย ผมนำเจ้าหน้าที่ไปตัดต้นงิ้วที่ยื่นออกมาบนถนน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่อะไรเนี่ย เอ้าใครไม่เคยตกนรกมาดูต้นนี้เร็วฮะต้นอะไรอ่ะต้นงิ้วว้ายเฮ้ยต้นงิ้วจริงๆเหรอเนี่ยจริงๆยมบาลสั่งให้มาตัดต้นงิ้วไม่ใช่คือเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเนี่ยเขาจะตัดต้นไม้ที่ยื่นเข้ามาในถนนซึ่งพอดีต้นเนี้ยมันยื่นออกมาไงแล้วก็พอดีมันเป็นต้นงิ้วด้วยก็เลยตัดแล้วพอตัดก็เลยเป็นอย่างนี้ เป็นยังไงเหรอ นี่ไงว้ายอะไรไม่รู้คล้ายๆนุ่นเนี่ยวิ่งเข้ามาหากล้องเนี่ยจนคนถ่ายนี่ตกใจใส่เกียร์ถอยหลังวิ่งหนีอุตลุดเลยโอ้โหตาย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 โอ้ยโอ้โห ตู้โอ้ย กระจายเป็นภาพที่แปลกตาจริงๆเพิ่งจะรู้ว่าต้นงิ้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้และเพิ่งจะรู้ว่าพอตัดแล้วเนี่ยมันจะมีปุยขาวๆวิ่งออกมาอย่างนี้ โอ้โห เฮ้ยแปลกดีจังเลยอะ แปลกแปลก แปลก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  แปลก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  แปลกแปลกเนี่ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พอตัดเสร็จต้นงิ้วก็ล้มลงฝักงิ้วก็แตกกระจายฟุ้งบนถนนขาวโพลนไปหมดเลยครับตอนนั้นผมกับเจ้าหน้าที่ก็วิ่งกันหนีกันคนละทิศคนละทางเลยครับ
ถึงว่าไม่มีใครกลัวปีนต้นงิ้วเพราะมีนุ่นซ่อนอยู่นี่เอง
ขอขอบคุณคุณพานุวัฒน์รักถึงแขวงทางหลวงสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเรื่องตัดต้นงิ้วริมถนน
เรื่องนี้ไปดูงานไหว้ครูที่ครูพร้อมนักเรียนพร้อมผ่านพร้อม
สวัสดีครับ ครูพรากรขั้นทองมาศคุณครูโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมครับ งานไหว้ครูที่ผ่านมานะครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณูตรา นุสา
นี่เป็นงานไหว้ครูของโรงเรียนที่สระบุรีวิทยาคมครับถือพานไหว้ครูกันทุกคนโดยเฉพาะพ่อหนุ่มคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยว้ายโอ้เอาศาลพระภูมิติดไฟใส่พานมาเหรอเนี่ยไม่ใช่ครับดูดีๆครับนี พานไหว้ครูของห้องผมครับ ห้องอื่นนะเขาเป็นพานธรรมดา แต่ห้องผม advance ติดไฟกระพริบมาด้วยเป็นไงครับ แล้วไม่ใช่พานธรรมดานะมีคำขวัญด้วย เออของสระบุรีเขานมดีกะหรี่ดัง อันนี้เป็นครูดีกะหรี่ดัง <laughs> ยังฮะก็เพราะมีกะหรี่ปั๊บอยู่ในพานด้วยอะครับ โอ้โหยตายแล้ว ครูเขาจะโมโหไหมเนี่ย เอากะหรี่ปั๊บใส่พานแวบๆมาเนี่ย อ๋อไม่ว่าหรอกครับ ครูแบ่งกันกินอร่อยด้วย ใช่ไหมพวกเราของดีสระบุรีมันก็ต้องกะหรี่ปั๊บนี่แหละ โอ้โห เป็นการไหว้ครูที่อลัง เอ้ย อร่อยที่สุดที่เคยไหว้กันมาเลย สุดยอด
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรา นุสาสกา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เด็กๆ ออกแบบสร้างสรรค์พานไหว้ครูเป็นของดีของจังหวัดสระบุรี นั่นก็คือกะหรี่ปั๊บประดับตกแต่งด้วยไฟเพื่อให้เกิดความวิบวับน่าสนใจ แล้วพานนะครับก็ได้มาในคอนเซปต์จังหวัดสระบุรีครูดีกะหรี่ดังครับพอเสร็จพิธีก็ได้แบ่งขนมกะหรี่ปั๊บให้กับเพื่อนๆครูได้ทานกันครับ
ถือว่าเป็นการไหว้ครูที่น่ารัก และน่าอร่อยที่สุดเลยนะ
ขอขอบคุณคุณพลากรธนองมาศโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจังหวัดสระบุรี เรื่องพานกะหรี่ปั๊บไหว้ครู
พักอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเข้ามาดูต่อครับ